ทุกคนตอนนี้นะคะนี่ <laughs> นั่งรออยู่ด้านหลัง ทุกคนก็มาพบกับเอ๋แล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ วันนี้นะคะ เอ๋พาทุกคนมาต้อนรับ summer นะคะ เดือนเมษาร้อนแบบร้อนซ้อมตกนรกเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ค่ะ อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะ เอ๋อยู่ที่เกาะล้านนะคะ และที่นี่หาดเทียนค่ะนี่แล้วด้านหลังนะคะ จะเป็นที่พักนะคะด้านเพื่อนนะคะ อยากอ่าเขาเรียกว่าสงบนะคะ ก็จะมาพักที่นี่ได้นะ ที่หาดเทียนค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งนะคะทุกคนแล้วก็น้ำใสมากๆ เดี๋ยวดูค่ะ คนน้ำใสมากๆเลยก็เดี๋ยวจะลงไป พิสูจน์ความใสกันนะด้านหลังนี่ ก็โดยรอบเลยนะคะ วันนี้อากาศดีแล้วก็หาดนี้นะคะ คนไม่เยอะมากนะคะ ถ้าคนที่แบบว่าชอบความสงบนะคะ ก็ให้มาที่หาดเทียนนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูความใสกันเลย
Let's go!
หน้าร้อนเด็กๆชอบด้วยแล้วที่นี่นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งหาดที่ชอบมากๆ โอเค ก็เอ๋ขอจบคลิปนะคะ ที่เกาะล้านสั้นๆนะ เพราะว่ามาหลายรอบมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวไปตามอีกคลิปหนึ่งนะเอ๋จะคลิปนะคะว่า หนึ่งแบงค์พัน มีอะไร จะทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Nutty Journey ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย ทุกคนมีคนเฝ้ารอ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย โอเค let's go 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 จ้าเอ๋ โอเคปะ ไปไปกด subscribe ให้ด้วยติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย